เอกชัย
ครับผม
แล้วก็เห็นไหมฮะพ่อเอกชัยก็สามารถดึงยูทูบเบอร์ที่เป็นหัวหลักหัวตอตั้งแต่สมัยนู้นนะครับ
หัวหลักอย่างเดียวครับหัวตอไม่ต้อง
เอาบรรยากาศสุดคึกคักครับตอนนี้ฮะ
โอ้โห ใครมาเนี่ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ โอ้
แปลว่าเอาปะท้องมาดีแปลว่าจำได้นะเนี่ยสมัครขาเลยเนี่ยทำไม
เดี๋ยวนี้มามันต้อง
ทำไมครับสวัสดีครับ
ลุงนนท์เอาทำปกนิดนึง ป้ากับป้าด้วย หนึ่งสองเอารอสุดรอสุด
เอาโอบาโอบา
ต้องใส่หมวกใส่หมวก
เอามือโอบาหน่อยเอามือโอบาหน่อยมือโอบา หนึ่งสอง
เดี๋ยว
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
เอามือโอบาเดี๋ยว
ผมได้แล้วผมได้แล้ว
ผมได้ยัง
โอบาแล้วก็ หอมแก้มหอมแก้ม
โอ้โห
ไม่แต่งงาน เขาไม่ได้แต่งงานกันใหม่
เปลี่ยนเยอะไหมตอนผมไปก็ตรงนี้ก็มีแล้วจะเปลี่ยน
ไม่ใช่ลุงอะเปลี่ยนไหมลุงอะเปลี่ยนไปไหม
ก็จะเปลี่ยนก็มีเฉพาะตรงข้างหน้า
ลุงมีกี่คน
แกมีหลายบ้าน
น้องน้ำ ทักคุณอา
สวัสดีครับสวัสดีน้องน้ำสวัสดีครับสวัสดี
ใคร
น้องทุกท่าน
รักลุงนนท์ชอบลุงนนท์ก็ส่งซุปเปอร์สติ๊กเกอร์มาที่ช่อง
ก็ส่งเข้าไปที่มานาส่งเข้าไปแต่ละช่องส่งเลย นะครับก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าไม่ได้มาอยู่แค่นั้นเอง
นะเป็นกำลังใจกับลุงนนท์
ก็ขอบคุณนะพี่น้อง FC ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องที่ช่วยกันดูแลพ่อไผ่กระชัย นะครับก็ขอบคุณมากนะครับมาวันนี้ก็มาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้มีนอกไม่ได้มีในนะครับคิดถึงจึงมานะครับมาเพราะว่าศรัทธาจริงๆ
ลุงไปได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้ประมาณสัก3 เดือนแล้วมั้ง
3 เดือนแล้วเนาะ
3-4 เดือนแล้วมั้ง
โอ้จะ4 เดือนแล้ว
น่าจะ4 เดือนแล้วมั้งก็ไปพร้อมๆกันนั่นแหละ แต่ว่าลุงเนี่ยไปไม่ได้มีข้อขัดแย้งแต่นี่ถูกไล่ไปป่ะ
ผมนะฮะ
มานา
ผม ไป
อย่าสะดุดดิ
พูดเยอะ
สะดุด
ผมไปหมู่บ้านช้างแล้วผมหลงทาง
โอ้
หลงทางอยู่หมู่บ้านช้างเป็นเดือน
สะดุดเลยสะดุดเลยทีเนี้ย
หลงทางใช่ไหม
เออมาหามา
เพราะว่าตอนที่ไปไม่รู้เรื่องไม่แน่ใจว่าถูกไล่ไปถูกไล่ไปหรือยังไง
เออ
เราก็ไม่รู้เรื่องไง แต่สรุปแล้วก็คือช่วงนั้นคอนเทนต์มันน้อยลงใช่ไหมเพราะมันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ
ก็ไปทำข่าวหลากหลายขึ้น
ครับ
ไปเพิ่มยอดไลค์ไป
ครับ ตรงนั้นนะครับเป็นห้องอะไรห้องวัตถุมงคลใช่ไหมก็มีแล้วห้องกาแฟก็มีแล้ว
ซื้อกันที่
เอ้าสวัสดีครับผู้จัดการครับสวัสดีครับ เที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้แหละ
มาแล้ว
ครบแก๊งแล้วใช่ไหมครับ ครับก็พี่น้อง FC พี่น้องยูทูบเบอร์พี่น้องแม่ค้านะครับเจ้าหน้าที่คนที่ดูแลพ่อไฟกระชัยก็นะครับก็เป็นกันเองกับทุกคนนะครับก็รู้สึกยินดีเนาะนะครับ แต่ไอ้ก้อยนี่รู้สึกผอมลงบ่ก้อยผอมลงบ่
ผมลงแล้วลำบากเยอะเจ้าไปอยู่
ลำบาก แล้วอันนั้นยังผอมครับก็เก่าอีก
ตอนนี้กำลังถามข่าวกันเนาะ
แน่นนะครับกลับมากันอยู่แล้วก็ช้างทองคำนะครับ ผมเป็นตัวแทนของประธานวีหรือท่านธนบดีพรหมสุขก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่นอนที่กินก็หากันเอาเอง
ครับ
ต้อนรับ
ตายมึงวันนี้
ที่นอนที่กินไม่มีอยู่ไง
ของเดิมน่าจะถูกไม่อะไรก็เรียกว่าได้ตกทอดไปแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผู้จัดการก็ไม่ได้ไปอยู่นะครับเพิ่งมาอยู่ก็เกือบเดือนแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าจะบรรยากาศเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ แบบพี่แบบน้อง
ครับ
นะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันนะครับ แล้วก็ FC ผมเชื่อว่าเดี๋ยวกลับมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ไปทำข่าวไปทำอะไรหลาย ๆ ที่
ครับคือ
สบายดีนะตอนแรกสบายดีนะ
ก็สบายดีแต่ว่าไม่ค่อยมีตังค์ใช้นะครับ เพราะว่าช่วงที่อยู่ที่นี่ก็ต้องบอกพี่น้อง FC ที่นี่ก็สนับสนุนดีนะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าพอไปไม่มีใครรู้จักลุงนนท์เลย
ก็ฝาก FC เพราะว่าคราวนี้นะมันมีแบบนี้นะฮะ FC ครับ มีค่าน้ำมันรถ
ครับ
มีค่ากินค่าอยู่ ใครอยากจะช่วยส่งเสริมมีเงินค้างบัญชีอีกสัก10-20 บาทนะครับ ก็100 คนก็หลายบาทนะฮะ
ครับ
ก็หลายพันอยู่คนละ10 บาท 20 บาทเนี่ยก็ส่งเสริมมาได้นะครับ ก็เราก็ฝากช่องกันนะครับ บัญชีใครบัญชีมัน
ครับ
นะครับ ไม่ต้องมีบัญชีกลางไม่ต้องมีอะไรแล้ว
ครับ
นะครับ FC ท่านไหนติดตามยูทูบเบอร์ท่านไหนนะครับ ก็อยากจะส่งเสริมท่านไหนก็คุยกันนะครับ
เอาแบบสบายสบาย
เอาแบบสบายๆผู้จัดการหนึ่งมาอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องมีกฎไม่ต้องมีระเบียบ แค่ว่าเป็นผู้ใหญ่กันทุกคนแล้วนะครับ ส่วนเรื่องข้างนอกเรื่องอะไรต่างๆ ก็คุยกันกับ FC นะครับใครอยากจะอุดหนุนกล้วยนะครับ กับก็ช่องน้องมีตังนะครับ ตอนนี้ก็แบ่งๆกันกับแม่ทองบ้างคุณกุ้ยบ้างนะครับ แล้วก็ใครอยากจะนำผลิตภัณฑ์อะไร นะครับ มาแนะนำมานำเสนอก็เอาเข้ามานะครับ แล้วก็มา present กันที่นี่แหละครับ รายได้ทั้งหมดอาจจะแบ่งทำบุญให้กับพ่อเอกก็แล้วแต่จะไม่กำหนดจะไม่บังคับ ส่วนตอนนี้แม่ค้าขายกล้วยก็ให้ค่าไฟนะครับ เดือนละ 1,000 บาท
โอ้สุดยอดครับ
เดือนละค่าน้ำค่าไฟเดือนละ 1,000 บาทครับก็พอๆกัน เพราะว่าทุกวันนี้มีค่าใช้จ่ายทุกวัน อย่างเช่นสิ้นเดือนเนี้ยประธานวีก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ พนักงานหลายชีวิต แล้วก็ค่าที่นู่นก็กำลังทำอยู่นะครับ เสร็จก็เดี๋ยวจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ในตัวเมืองในตัวเมืองในจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็จะปล่อยช้างปล่อยให้ช้างได้ออกมาเดินนะครับเป็นไงบ้างถามเรื่องนนท์ดีกว่านะครับ
ครับก็ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่
ครับ
นะครับจะกลับไปอยู่บ้านแต่ว่าจิตใจ
ครับ ครับ
ด้วยความรักความศรัทธาต่อพ่อพายเอกชัย
ครับ
ก็เหมือนเดิม
ครับ
นะครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้อง FC
นะก็
ครับ
จอนนี่
ครับ
จอนนี่ตอนนี้กลับไปอยู่บ้าน
ครับ
มีพี่มานา มีลุงนนท์มีพี่กองนี่หลักๆอยู่แค่นี้นะแต่ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็เฮเดเข้ามาก็หลังแล้ว
ครับ
นะครับ แต่เนี่ยหมายถึงว่าหลักๆ 4 คนเนี่ยที่อยู่นะครับ แล้วก็พอเข้ามาก็มีปัญหาจริง ๆ แต่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับพ่อไผ่กับชัย
ครับ
หรือว่าไม่มีปัญหาสถานที่อาจจะแค่ว่าเขาเรียกว่าเรื่องเล่า
ครับ
ฟังคนนู้นมาฟังคนนี้มาคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้นะครับ แต่เนี่ยวันนี้ดีใจนะฮะที่ได้เห็นทุกคนกลับมาเพื่อเป็นตัวแทนของสื่อต่างๆ
ครับ
เพราะทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าข่าวหลาย ๆ ช่องเนี่ยเคยเข้ามาทำเรื่องนี้ แต่พอเขียนเรื่องไปแล้ว พอถ่ายทำไปแล้วก็ไม่กล้าลง
ครับ
นะครับ แต่มีแต่ยูทูบเบอร์
ครับ
ถึงแม้ที่ผ่านมาก็อาจจะมีโดนขู่
ครับ
นะครับอันนี้เรื่องจริงผมไม่ได้ว่าเอาแต่งเรื่องขึ้นมา อาจจะมีโดนขู่โดนอะไรกันบ้าง แต่ทุกคนก็ยังสู้ และทุกคนยังกลับมาอีก ที่ผ่านมาหลาย ๆ คนก็อาจจะไปเขาเรียกว่ากลับไปเยี่ยมบ้านกลับไปทำช่องนู้นช่องนี้
ครับ
นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็อยากจะให้มานะครับ ช่วยเป็นประชาสัมพันธ์กับพ่อเอกชัยนะครับ เพราะว่าพี่น้องอีกหลายคนที่เขาเข้าไม่ถึง
ครับ
นะครับ ก็ฝากลุงนนท์ฝากเนี่ยแหละครับพี่มานาคุณพี่เต็งหนึ่งนะครับพี่กองนะครับ แล้วก็ช่องของแม่ทองช่องใหม่ แล้วก็น้องมีตัง
ครับ
นะครับ แล้วก็ช่องของป้าพานะครับ ก็ฝากกันด้วยเพื่อดูแลแล้วก็ดีนะครับมียูทูบเบอร์หนึ่งช่วยเป็นหูเป็นตา
ครับ
แล้วก็คนที่อยู่ที่บ้านเขาก็จะได้เห็น real time เลย ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรต่างๆ เพราะสถานอาจจะเหตุการณ์ในอนาคตเราไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราอีก
ครับ
แต่ที่ผ่านมา FC ก็เห็นอยู่ว่ามีแต่ช่องยูทูบเบอร์ที่เขาพยายามเป็นสื่อแล้วก็เสี่ยงนะครับเรียกว่าเอาชีวิตเข้ามาเสี่ยงกับเรื่องของทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตนเอง พยายามที่จะถ่ายทำถ่ายคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นชายฉกรรจ์5คนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอะไรต่างๆที่เข้ามา
ครับ
ก็มีแต่ยูทูบเบอร์ที่ถ่ายทอดออกไป แล้วมันเป็นเหตุการณ์จริงเป็นเรื่องราวจริงทั้งหมดที่อยู่ที่นี่นะครับ วันนี้ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับลุงนนท์แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามานะครับ เพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับเรา นะครับ
ครับก็ในส่วนตัวผมนะครับก็กลับไปอยู่บ้านนะครับก็ ไปทำข่าวเรื่องเล่าจากสนามรบนะครับแต่ก็คิดถึงต่อไปก็จะแวะเวียนมาบ่อยๆ
ได้ยินดีครับยินดี
นะครับ แล้วก็ จะมี มานาสตอรี่แล้วก็กล่องแล้วก็ขุนหมื่น
ครับ
นะครับก็ประจำอยู่ที่นี่
ครับ ท่านประธานก็บอกฝากกับพี่มานาแล้วว่าขาดเหลืออะไรนะให้บอกผู้จัดการหนึ่ง
ครับ ครับ
ตอนนี้ถ้าที่นอนที่อะไรก็จัดจะอยากจะได้แค่อยากได้อะไรผมจะได้ แจ้งประธานให้นะครับอยากจะได้อะไรเพราะว่าแต่ก่อนคือมันมีพร้อมแล้วแต่พอยูทูบเบอร์ออกไปคราวนี้โดนยึด
อ๋อ ครับ อ้าว
เพราะว่าหนึ่งบางทีฝนตกฝนอะไรต่างๆเต็นท์ไม่ได้เก็บใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็เขาก็คิดว่าไม่ได้เข้ามาแล้ว
อ๋อ
เขาก็เลยเก็บไปนอนนี่แหละไม่ได้ว่าเก็บไปเอาไปไหน
ครับผม
นะครับ
ครับตอนนี้ผู้จัดการหนึ่งมาดูแลที่นี่เลย
แทนท่านธนบดีชั่วคราวครับ
อ๋อครับผม
ท่านประธานก็ กลับไปทำ ศูนย์อนุรักษ์ช้างเพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับในอนาคตนะครับเพราะหนึ่งนะเราต้องการที่จะให้ช้างนะมีที่อยู่ที่กว้างขึ้น
ครับ ครับ ครับ
สองไม่ต้องการที่จะผูกล่ามพวกเขาแล้ว
อ๋อ
คิดถึงเหมือนเราเนี่ยนะฮะตื่นขึ้นมาก็ต้องมีโซ่ล่ามเท้าใช่ไหมครับก่อนนอนก็ต้องมีโซ่ล่ามเท้าอยากจะเดินอยากจะอะไรบ้าง
ครับ
อย่างพ่อเอกชัยตอนนี้ตกมันอยู่
โอ้ยังตกมันอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ ตกมันตอนนี้ตกนานด้วย
ครับ
แล้วเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ <coughs> เพราะว่า <coughs> ในตำรานะฮะเขาเขียนไว้ว่าช้างเมื่อถึงคราวที่จะต้อง เข้าวังหรือว่าถึงคราวที่จะ
ครับ
ไปตรงนั้นนะครับเขาจะจำศีลหรือว่าจะปกป้องตัวเองแล้วก็เกิดอาการตกมันเพื่อจะไม่ให้มีใครเข้าใกล้ได้ง่าย
ครับ ครับ
นะครับไม่แน่อาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับเกี่ยวกับพ่อเอกชัย
ครับผม
แล้วก็เห็นไหมฮะพ่อเอกชัยก็สามารถดึงยูทูบเบอร์ที่เป็นหัวหลักหัวตอตั้งแต่สมัยนู้นนะครับ
หัวหลักอย่างเดียวครับหัวตอไม่ต้องเอามาฮะ หัวตอไม่ต้องเอามาฮะเอา
เออก็
หัวเรี่ยวหัวแรง
หัวหลักก็พอ
ไม่เรื่อง
หัวเรี่ยวหัวแรง
เรื่องนี้ก็แปลกนะ
หัวเรี่ยวหัวแรง
เออผมก็รู้สึกว่าแปลกนะ
เห็นไหมครับแล้วก็พ่อเอกชัยก็ตกมันตอนนี้ตกนานนะครับพ่อเอกชัยก็สงวนตัวมากขึ้น
ครับ ครับ
ยูทูบเบอร์ก็เหมือนกับนัดกันมารวมตัวอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ไม่เคยคุยกัน
เออก็เออ
นะครับก็มารวมกันอีกครั้งหนึ่ง
เออก็แปลกเหมือนกัน
แล้วก็หน้าเดิมๆนะครับรวมถึงมี
ครับ
ทหารเอกพี่เต็งหนึ่งเข้ามาด้วย
ครับ
นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ อัศจรรย์
ครับ
นะครับแล้วผมคิดว่ากรกฎาคมนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องอัศจรรย์
ครับ ครับ
นะครับเอาแค่นี้
คร่าวๆก่อนเนาะ
<laughs> คร่าวๆก่อนนะครับ
ก็รู้สึกดีใจ
อย่าเพิ่งรีบไปฮะอย่าเพิ่งรีบไปผมเพิ่งมาเองฮะ จะไม่มีที่ไลฟ์
<laughs>
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางท่านผู้จัดการหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามเนาะ
ครับ
ครับ
ก็มาดูแลแทน นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงชั่วคราวแต่ว่า
ครับ ครับ
บรรยากาศความเป็นกันเอง
อ่าครับครับ
นะครับมันก็เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าอยู่แล้วมันความเป็นกันเองเนี่ยมันขาดหายนะครับความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยมันไม่มีเนี่ยมันก็
ครับครับ ครับ ครับ
อยู่ด้วยกันลำบาก
ครับ
นะครับ
แล้วก็มีครัวให้นะครับใครอยากจะทำอาหารกินก็ครัวนี้เลย
ครับ
ของผู้จัดการหนึ่งซื้อทุกอย่างไว้แล้วแค่เราอาจจะซื้ออยากกินไข่ก็ซื้อไข่มา
ครับ
มีเตาแก๊สมีจานมีช้อนให้กินกันก็ช่วยกันล้างแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ทุกอย่างมีให้หมด นะครับผู้จัดการหนึ่งก็จะกินอยู่ที่นี่แล้วก็นอนอยู่แถวนี้แหละครับนอนเปลบ้างนอนอะไรบ้างเนี่ยครับไม่ได้ว่าไปนอนที่บ้านเพราะเป็นห่วงพ่อพลายเอกชัย
ครับ
นะครับพอตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ ผู้จัดการหนึ่งแบบเป็นห่วงนะอยู่กับท่านมานาน
ครับ
นะครับถ้าไปธุระก็ต้องรีบรีบกลับมา
ลุงนนท์หล่อขึ้นว่างั้น
นะครับ ลุงนนท์ใช่เหรอพอผอมด้วยน้ำหนักลง
เนี่ย
จริงจริงจริง
มีคนชมเลย
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ๊ะแม่บ้านบอกว่าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นผอมลงเหรอ
น่า ไม่ ผอมลง
คิดว่า
ตอนที่มาอยู่ช้างทองคำเนี่ยอ้วน
ใช่ไหม
ตอนอยู่ที่เนี่ยอ้วน
ครับ
ครับ
แต่ดีใจดีใจวันนี้ก็ดีใจก็ไม่คิดว่าจะมาเจอพี่น้องแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ
อ่า ครับครับ
อย่างป้าทองนี่ก็คิดถึงอยู่
อ่า
นะครับไอ้
ถึงลุงนนท์เหมือนกันเมื่อเช้ายังพูดถึงแต่เช้าเลยนะ
ก้อยนี่ก็คิดถึง นะครับ แต่มานาก็เคยไปเยี่ยมที่บ้านอยู่กองก็เคยไปอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่า
นี่ยกประดินเลย
เยอะๆเนี่ยอย่าขัดผลประโยชน์กันนะ
เอาจะได้ภาพสวยๆโดน
ไม่มีแล้วไม่มีผลประโยชน์
ไม่มีขัดผลประโยชน์แต่สงสาร FC
พ่อเอกยกงวงสวยๆ
สวัสดีครับพ่อเอกมานี่
ไง สงสาร FC
มองกล้องมองกล้อง
เร็ว
ไปช่องโน้นช่องนี้
เขาถ่ายรูป
อ้าวพ่อเอก
ครับ ก็
พ่อเอกครับนี่เร็ว
ฝากถึง
ลุงนนท์มองกล้องอย่างเดียว
มาพ่อเอกมา
ถ้า
เร็วเร็ว
มีข่าว
มาพ่อเอกมา
นะครับให้ฟังข่าวจริงก็คือข่าวจากท่านประธานวี
ครับ
นะครับถ้าปีเกี่ยวกับพ่อเอกชัยเนาะ
ครับ
นะครับส่วนข่าวอื่นๆนะซุบซิบนินทาก็คือเรารู้แล้วครับว่าซุบซิบนินทาแต่ถ้าข่าวจริงก็ให้ประธานวีนะเป็นคนไลฟ์สด
ครับ
นะครับส่วนผู้จัดการหนึ่งเวลาแถลงข่าวก็จะยึดเอกสารเป็นหลัก
ครับ
ไม่มีเอกสารผู้จัดการหนึ่งไม่พูดเพราะการพูดออกไปมันเสียหาย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรื่องพ่อเอกชัยเนี่ยเดี๋ยวมีอัปเดตข่าวดีแน่นอนแต่แค่ว่าเราอยากจะให้ข่าวออกไปนะมัน 100%
ครับ
นะครับเดี๋ยวเชื่อว่าเร็วๆนี้แหละครับนะครับ เร็วๆนี้
ก็ ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอแล้วขอบคุณลุงนนท์ครับที่มากลับมาเยี่ยมกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ